ปาดคืออยู่ไก่แท้ <laughs> โอ้
ปลายังล่ะ
ฮะ ปะบู <laughs> เฮ้ยเป็นตะดินแห้งเลย
ไม่ได้เน็กตีนนะ
ปาคือคือจีดินสงคือแท้
สวัสดีครับผมพี่น้อง
ปาดตัว มันปะบูนี่ว่าบ่อนเล่นนะ
ปอบู
โอ้ ปะบูใหญ่ครับ
ปอบูพี่น้อง บ้านเหียครับมื้อนี้พา
โอ้
มาบ้านเหียกับบ่าวเขตพันบัตร
เฮ้ยนก
สามคน
นกเจ้า
นกจอครับนกจอ
เอาละ มา ปอบูปอบู
ปาด ปะบู
ยังไม่แซ่บว่ะ
อย่าว่าปะบูเด้อบ่อนเนี่ยมาสอ
เห็นบ่
บ้านกุบ
บ่อนบักใหญ่เลยเหรอ
ไปไปเบิ้ง พาไปเบิ้งป่า ป่าเก่าพี่น้อง มาตั้งแต่เช้าคนนะครับเบอร์ไทยเบิ้ง ไปพาพี่น้องเบิ้งป่าเนาะ นี่นะครับเป็นป่า ช่วงเช้าพี่น้อง เบอร์ไทยเบิ้ง บ่าวเขต ปลาคอ หนึ่งสองสามสี่ห้า ปลาห้าตัว
ไล่ได้ละบัดนี้
โอ้ กำอยากว่ามันปลาควานแล้ว
ปะบู ปาด
<laughs>
ใส่ไง
นอกเผาเนาะ
เผา
พอดีแล้ว
กำมุหุ่มเลยวะ ไงคักเลย
<laughs> นั่งว่าเที่ยงไว้ปลาควานเอาตีนไม่ได้ กำเจียงอยากได้ เลยสงสัยอยู่แถวว่ะ วันปลาคอวัน
โอ้ปลาคอตัวหน่อยเลยดิ
<laughs> ปลาคอปลาคอน้อยเด้อวัน
ปลาคอหน่อยเลยวะ
ไปพี่น้องนะครับบ้านอีกจากข้าวกัน โอ้ผ่านมาได้บ้านเราพี่น้อง นะครับ <laughs> นางจอบตั้งดวน <laughs>
นกเจ้าเนาะ
เนี่ยมันเอาเด็กหน่อยสองคนเนี่ย ติ่งน้ำดีแท้เลย อืม
มอง มองนู้นหิน เจ้าวันออกเลย
เนี่ยวะ
เนี่ยเนี่ย
ขึ้นวันเด้อ อืม ไปพี่น้องเราไปแง่ ไอ้นั่นกับเบ้าเก๋กันแง่ไข่มดแดงครับ
ใส่ต้มปลา
ไปกำลังต้มปลากัน อากาศดีพี่น้องนะครับ นี่ขี้เมฆ ฝนตกสองสามมื้อแล้วนะครับ หัวขึ้นฟ้าหัวก็เปิด นี่ตัวนี้อย่าง
มันมาอยู่ข้างกอไฟ
ก็บอกมันอันนั้น มันซุ้มนั่นเลย
นี่กอพุ่น
ขอไปเลย
ย่างเบิ่งกัน เพราะว่ามึงมีบ้านแฮนี่นะเนี่ย มีว่าอยู่นี่
มีบ่ หาหางมดแดง มีตัวนี้วะเพิ่นว่าตัวนี้มั้ง
บ่มันมาอยู่เที่ยงหัวคอไหนอยู่ข้างกอไผ่เลย
เด้อ โอ้เพียเพียเพีย มีใครบ่ล่ะ
จักแล้ว
เนี่ย
บ่มีกะ แง่เอาแม่ไปต้มคือเขา
มันบ่
อุ้ยลองเดินกัน
กูตั้งไว้ดีใส่ตัดบ๊อบบ๊อบบ๊อบเลยเด้อ
มีใครบ่เนาะ
หัว
ทั้งหน่อยเถอะ
ไม่ได้ไข่ก่อยนะมึง พอดีแต่ว่า
มีแต่เมีย เรียบร้อยมีแต่เมีย
มันบอกมาเอาแมนไว้
เอาใครมันเมีย
<laughs> มันแดงใส่ต้มปลาเอาแตะแมนตัวมัน
โอ้ย เอาอีกเอาอีก
<laughs> เหนียวเลย
ฮะ
<laughs> กวน
เจ้าใครมันพร้อม
<laughs> เต้าออกก็ได้ ไปหามองไม่ เตตาเลย โอ้มีใครมีใคร ไปไปมาเคลียร์ไม่มาเคลียร์เร็ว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  พอพอพอ โอ้เต็มแขนเลย บังพี่น้อง แม่บ่าวเขตนะครับช่องวัฒนาพาลุย เป็นพาไปแง่ไข่หมดแดงมานี่
บ่
มีบ่แม่
บ่มีแต่แม่
เด้อ
เมื่อวานนี้ยังได้หลายหมู่บ้าน ห้องหน่อยมั้ง บ่ถึงหรอกวะไม่
ถึงบ่
บ่ถึง ใส่ต้มไป
ไข่น้อย ไข่น้อย
ปลาจักโตค่อยใส่ต้มไป
<laughs>
ฮะ
ต้มพออยู่บ่าวเขตได้ก้อยมาท่าน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สวัสดีค่ะเอาอีกรอบหนึ่ง
<laughs>
หมดกัดสู่ก็หมดวันนี้
มา
โมหมาน
วันนี้พามา เถียงหน้าช่องวัฒนาพาลุยพี่น้อง อยากให้มาแดง
ตะวันนี้แง่เบิ่งดูละเสียบเลย ข้างหน่อยๆให้แค่นี้
เนี่ยใส่ต้มปลา
บ่ถึงบ่ถึงแบบถึง
คือเบาแท้
เอา ไงเบิ่ง
เอาก็จังสี่หลังนี้ ทางแห้งๆตัวนี้
อย่ามันดูเนาะทำนี้
บ่มีดอก
มีดอกก็มีออกแล้วไปถ้าพี่อีกอะ
บ่มี บ่มีดอกหมู่บ้านนี่ยังได้หลายหมู่บ้านนี่เป็น
แต่ยังนี่บ่แม่
เนี่ยนี่แหละ ที่ทางเลย
แต่เราเห็นต้นนึงแล้วนี่แหละ ได้ปะเขียด
เห็นบ่ มีบ่ห้าง
นี่นี่นี่ ไม่หอดปะ
เทิงบ่
มาบอกเก็บเงี้ยด้วย เก็บ
มีพวกไหนตัว
ฮะเอานี่ก่อน
อืมถ้ามันหนักๆน่ะโอเคอยู่เด้อ
เด้
โอ้เมียก็ได้สะลูเมียอยู่
นี่ปะ
มีอยู่แต่ใครหน่อยมันเป็นยังไงล่ะลองแง่เบิ่งเนี่ย
อันนี้สิแจ้งไง
เฮ้ย
เออนั่นล่ะ
<laughs>
นั่นล่ะ
เอาสิละเต้
อืม
อืม
เออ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  ฟังมาหมด โอ้ ตัดเชียว โอ้ โอ้สูงกันหน่อยเฮา
สูงป่ะ
ไม่เฮาสั่นโพดเออ
บ่เจ็ด มุกกูใส่ตาแล้ว
แต่ว่าอยู่นี่มันหนักเลยจนมันไม่เกินหรอก
<laughs>
ใช่หน่อยมันน่ะหลาย
โอ้ยบ่ฮอดดอก
หอดบ่บ่หอดเด้อหอดก็เบาแล้ว
ไม่ได้กินดอก
เอาแค่นั้นละ เมื่อวานเมื่อวานเราใช้
โอ้ความ
เจ็บเลยบัดนี้
<laughs> ย่างไม่ต้องพอไปน้ำเหมือนเลยครับ <laughs>
ยากยาก
กินยากเนาะ ของกินยาก
จับ
ได้วะ
โอ้ยเสียดายได้ได้กรอบเอาอยู่บ่ เดี๋ยวนะ อืม มันคือมีหอดเป่งวะ หมดเอียงก็เป็นจังซี่
ตอนกำลังไข่มันสิ่งที่ฮอตเป่ง
<laughs> ยอดแน่เพ่ง อืม นี่ครับ
จิ้มใส่ละ
ปัดงามกามเด้อล่ะ
ถึงต้นบักขามเลย
ก่อหิมะขึ้นอยู่เด้อ
หลายเติบอยู่ดอก บ่มันพอ เอออย่างเงี้ย
โอ้ปลาขาวมาต้มใส่อีก
ตบปลาข้อครับ
ตัวเดียวใช่ไหมคอใหญ่
นั่นมา
เออนั่นแหละมันจังแซ่บ
ใช้น้ำหลายๆ
อืม
น้ำหมดแดงมาใส่
หลายอยู่เด้อล่ะ
ไม่เอาเบิดเด้อ
อืม นี่จะไม่ได้กินแล้ว
เสียดายแม่นห่วงน้ำแม่นไว้ไว้
แล้วก็ไต่ขึ้นตุ้มมังก่อน
โอ้มีไข่อ้วนอยู่
โอ้ ไข่ใหญ่แล้วว่ะ แต่หัก
ว่านใดได้ถ้วยนี่ละนะว่าน
งั้นบ่เต็มถ้วยเลยเด้อ
เต็มถ้วยนี่ละ
อาด
ขนาดแม่เอาใส่ต้มปลาแล้วครึ่งนึง
ก้อย ต้มปลา
ไปก้อยถ้วยนี่ละ
ใส่ต้มครับ ก้อยก้อยเบิดก้อนไหมแซ่บไร
ดูนี่กินเที่ยเด้อ
อืม แต่ว่าหักพันดกไปไหนมันบ่
บัว
หางละขีดแปลงสันติ
ครับ บางหัง
ได้บ่ อยู่เข้าไปมันหันได้อยู่บ่
บ่แม่นแน่เนาะแมงมุมแน่เนาะ
บ่
อ๋อต้มปลามาได้พี่น้อง ผักปลาใส่ไข่มดแดงครับ
ก้อยก็มี
ก้อยไข่มดแดง
ก้อยอยู่ทั้งที่
อยู่ใส่ละหัวปลาคือบ่เห็น
เอาอยู่หั่นล่ะ
ปลาบ่มีหัว <laughs> มามาพันบัตร จากหน้า
โอ้หนาว
จากหน้าบ่อเขตครับ
หนาวเอาขีดเลย
ไม่ไม่ใช่
เดี๋ยวเราล้างมือกัน
งอนนี้กินอยู่ตรงหน้าเบาขีดกัน
ก้อย
รอบหน้าเขาไปกินหน้าข่อย
เห็นบ่ สดก้อยมึงเด้อ
หน้าเจ้าก็เปิดเท่านั้นก็หน้าเจ้า
อืม
ผสม
ไปบอกมันอาบน้ำไอ้เอาเอาเอา
อืม
เอา
เนาะ
นิ้ว
ตอบเลยเนาะ
มา
เอานิ้วนิ้ว
มา อืมเขาติดมือไปเลย
เขาบอกว่าตามหาน้ำมันบ่
<laughs> เนี่ย
หอน
กินค้างกันก่อน
ผมบอกว่า
ขย้อนมาตายเนาะ หัวบ่มี
เออวานตั้งสองมือล่ะ หัวจะได้นี่แหละ
หัวมันเลยเสียนะ
อืม
อุ้ย
เขาเหยียบหัวมันขาดแล้ว
อืม
ยังรับคำเขาเถอะ โอ้ยให้ของมิกำเอากำเอาอยู่ แน่นอนเดี๋ยวว่า กำมันบ่เก็บเนาะ กำมันครับ
โคตรซุ่ม
โอ้ทำดีขนาดวะ
จุดคนเนี่ย
หวานจะจ่อยเนาะ
กับหวานละพี่
นี่ไอ้พันอย่างเนี่ย
ที่พักดี
อืม
ผมไม่ที่สุด
อืม หวานอยู่
พี่เบิดไว้ได้หรอ
โอ้ยเหนื่อยทำนี่รูดเท่เดียวนั่นแหละ
อืม ช้ำดี
หาปลาขาหมูไม่กินอยู่
ฮะ
หาปลาขาหมู
อืมคำ
ครับ
อ่า
หมูหมูบนซุป
มันมันไม่หมู
ดักดักหมูอยู่
อืม เอาพี่น้องนะครับ คลิปนี้พามาเที่ยวถึงนะ เบาเขต หาว่านเหีย ต้มปลาพี่น้อง
อิ่มแล้วบัดไปสิกลับบ้าน
ตรงไหนตรงไหน นับฝนตกมาหลายมือพี่น้องสองมือเด้สองมือซ้อนสามมือมั้ง
สามมื้อละ
สามมื้อ
นะครับฝนตกมาสามมือหัวกับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
หัวกับแดดกำลังหัวกับแดด เพิ่งจะออกเมื่อนี้แหละ
คือที่ตกอีกอยู่ดอก
มื้อแลงมื้อเนี่ย
เอาอย่างในคลิปนี้เอาไปเท่านี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
นะครับ
แซ่บเลยเด้อ
เอาของหวานได้ตบท้าย
ครับ ฮะกับพี่แซ่บเลยเด้อพันวัน
เอาเอาไปรักให้มันหมด ไปวะรักให้มันดิ มันนี่มารักให้เขาตรงนี้ให้มัน